กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะ อ่าถังซานนะ อ่าเวอร์ชันนู้นนะตั้งแต่ store นอกนะตัว ยู เอส เอ นะก็จะเข้า store ไทยเดือนมีนาคมนี้แล้ว ก็มาให้ดู gameplay ก่อนนะสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นผมเคยเล่นกันนานแล้วนานมากเลยนะ จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตัวไหนเก่งบ้างนะผมแต่ว่าตอนนั้นจำได้ว่าใช้ฮิวสองตัวเนาะก่อนจะไปเล่นเกมนะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมนะ อ่า เว็บเว็บไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยครับรับเติมทุกแพ็คนะไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรนะไปดูได้ว่าร้านเรารับเติมเกมอะไรนะ เว็บเว็บโอท็อปอัพ ดอท คอม ได้นะจะเห็นเลยว่ามีเกมอะไรบ้างที่ร้านรับเติมเนาะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพเนี่ย มาดู gameplay สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเนี่ยเดี๋ยวใครจะเล่น store นอกรอ มันเข้า store ไทยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะครับผม ส่วน เอ่อ iOS นะฮะ เหมือนเดิม I เอ่อ iOS ก็ Store ยู เอส เอ นะครับผม ตะกี้นึกว่าค้างเลยมันให้กดเฉยๆนะครับ ก็จะเป็นตัวน่ารักน่ารักตัวเล็กๆนะฮะสำหรับคนชอบถังซาน นี่เป็นเรื่องราวนะฮะกด skip ข้ามไม่ได้ปล่อยไปก่อนนะผม จำได้ตอนนั้นไอ้กระบี่เนาะ แล้วก็ตัวฮิวตอนนั้นผมใช้ฮิวสองตัวดึงกันเลยนะผม อืมเวลาไปผ่านด่านนะมันดึง ดึงทีมเราได้นะครับ อ่ะมาแนะนำนะ ภาพก็อาจจะไม่สวยมากแต่ว่ามันเป็นแนวเหมือนการ์ตูนนะฮะ ก็เฉพาะคนชอบถังซานนะเนาะ เนี่ยตัวแจก แบกแรกของเรา ไอ ดีเก่าไม่รู้ใช้ ไอ ดีอะไรเลยจำไม่ได้ เนี่ย มันจะ มันจะมีมันประมาณเคลื่อนที่บนลงล่างด้วยมั้ย เออโยกอ่าโยกหลบศัตรูด้วยนะครับผม เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะยิงอย่างเดียวนะครับผม แต่น่าเล่นอยู่นะพอมันเข้า store ไทยมันเติมได้ไง มันจะโยกบนลงล่างหลบหลบ skill ด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะผม เดี๋ยวมันจะสอนให้ไหม อ่าไม่ให้ยืนตรงบ่อพิษนะเพราะว่าถ้ายืนตรงบ่อพิษมันจะติดพิษเนาะประมาณนั้น นี่ใครจะเปิดระบบรอก็ได้นะ ว่าเดือนมีนามันก็เข้าแล้วนะเดือนมีนาโอ้โหเกมเข้าเพียบเลย Street Fighter อันนี้โอ้เยอะแยะไปหมด อ่าถ้าใครอยากให้ stream เกมนี้ <laughs> รอ store นอกก็ได้นะ แต่อีกเกมหนึ่ง Street Fighter ดูนะฮะ แล้วก็มียายบะด้วยนะผม เนี่ยช่วงแรกเราใช้พระเอกไปก่อนแล้วก็เสี่ยวอู่นี่ดีนะ ทำ damage ดีๆมากนะผม เราจะมีจุดรีมั้งนะจุดรีเดี๋ยวไปดูกันก่อนเนาะเดี๋ยวรีบเล่นก่อนนะผม จะมีจุดรีของมันอยู่นะ ไอ้เหี้ยง แต่ดังปั๊วเลยนะฮะ ผมจำไม่ได้ผมเล่นนานมากมากมากแล้วด้วยนะ แต่ต้องให้คิตตี้หา tier list มันมีอยู่มันเปิดมานานแล้วเป็นหนูหลายปีแล้ว กว่าจะเข้าไทยโคตรนานเนี่ย คนที่เล่นกับผมใน stream ผมจะจะเคยเล่นกันหลายคนละเกมนี้ เห็นแล้วจะอ๋อเลยแหละนะฮะ ก็เอาบรรยากาศมาให้ดูนะว่า ช่วงแรกเป็นยังไง เนี่ยเสียวอูมันจะ ดูดศัตรูได้ดีมากนะครับ ใช้ไปได้เลยนะแบกทำดาวได้เลยนะ นี่เจอแล้วมู่ไปนะฮะ เทพมู่นะฮะ <coughs> แม่งโคตรเก่ง แต่จำไม่ได้ว่าเก่งยังไงนะ เดี๋ยวเรามาเปิดระบบกันเนาะ เออ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้าแล้ว เราจะได้รู้ว่าตัวไหนหรือฟื้นเคาะสนิมนะ ตัวไหนเก่งบ้าง นี่เท่ไหม ปู่เฉินซิน ถ้าจำไม่ผิดนะไอ้ดาบนะ ก็เอาเรื่องอยู่นะ นี่อย่าลืมรับไปอีกครับยังไม่ถึงนะ อ่านี่มันสอนอยู่นะผมก็ กลับไปตึง master เรานะตัวนี้ อ่า เบรกทัก <coughs> เดี๋ยวมันจะมีให้ออกไปหาของเลยนะ ไปตามที่เขาบอกนะใกล้ถึงจุดรีแล้ว อันนี้มันมู่ไปป่ะเนี่ย ใช่ป่าวะ ไม่เห็นเหมือนเลย ไม่ต้องกลัวเรามีแทงแล้วนะ เสี่ยวอูจะเตะสบายขึ้น อ่าก็ให้แทงโดนล่อไปโอเค เล่นในมือถือมือถือจะสนุกเพราะว่ามันรูดได้ครับรูดหลบ skill ได้แต่ในโปรแกรมจำลองก็ลำบากหน่อยนะ เดี๋ยวก็มี auto ครับไปเรื่อยๆนะ สอนนานจัดโอ้โห ของโผล่เพียบเลยฮะ อย่าบอกนะว่า ผมได้ตัวนี้ เฮ้ยนี่มันจุดรีนะเนี่ยจริงๆถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นผมไม่ได้ผมไม่ได้ตัวนี้ผมได้ตัวไหนไม่รู้ ได้ปู่เฉินซินมั้ง อันนี้จู่ซิงนะเนี่ย เราจะแทนใครอะ แทนแทงด้วยแทงไม่ได้ใช้แล้ว ได้จู่ซิงเฉยเลย มาดูดิไม่เคยใช้ด้วยตัวนี้ ต้องหลบนะต้องหลบ โอ้โห แล้วน่ารักด้วยอ่ะ ตอนนั้นผมได้เฉินซินมั้งนะถ้าจำไม่ผิดดาบกระบี่หรืออะไรไม่รู้ นานแล้วเป็นปีแล้วที่ผมเล่นกันน่ะสนุกนะ เดี๋ยวพาเปิดระบบ เข้าก่อนสโตร์ไทย สวยเลยนะฮะ ถ้าได้ตัวฮิวสองตัวนั้นมานะแจ๋วเลย หลงหลงกับอะไรนะอีกตัวหนึ่งมันจะมีฮิวตัวหนึ่งนะ ดึง skill เดี๋ยวจะมีใช้ถ้าจำไม่ผิดจะมีข้างบน ต้องมีข้างบนด้วยนะตัวบนอ่ะเออ มาช่วยด้วย จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะเดี๋ยวผมเปิดระบบ ไปเยี่ยงนะฮะ มาเลยครับมาเลยท่านอาจารย์ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอาจารย์ไหม นี่ใช้ท่าไม่ตาย ไม่ต้องดูเยอะนะครับ นี่นี่อาจารย์ใหญ่นะ ด่านสุดท้ายน่าจะได้ของด้วยนะ โอ้โหตัวตะกี้แม่ง ตัวอะไรวะ สาม เอส เนี่ย ของดีเลยแต่ว่าหาตัวซ้ำยาก อ่าถ้าไม่ตายเราไว้นี่นี่ไอตัวนี้ไส้กรอกตัวฮิว ฮิวแจกนะครับ โอ้แยกล่างล้วงหลัง เอาเรื่องนะจูซิง ยิงนะครับทุกอย่างยิงจัดไป ไส้กรอกหลบไปนู่น งานสบายนะ คิดดูว่าไส้กรอกอยู่ tier B อ่ะ อ่ะ จะถึงอยู่แล้วนะสอนต่ออีกนะ สนุกเกมนี้สนุกเดี๋ยว stream แน่นอนไม่ต้องห่วง อันนี้ใช้ไปก่อนได้นะฮะฮิวเบื้องต้น อัพจูซิงบ้างนะ เฮ้ย <laughs> มันมันล็อกหมดเลยวะ อัพนำเลยฮะ เอาอันนี้ขึ้นดาวไปได้เหรอ เออขึ้นได้ดีโอ้ย อันนี้ขึ้นได้ไหมไม่มีของต้องไปกวาดล้างเอานะเนี่ย ยังไม่เปิดนะฮะอันนี้ อันนี้เดี๋ยวไม่ได้ใช้หรอกนะ อ่ะลุย story ต่อครับผม อันนี้ต้องใช้ไส้กรอกนะฮะเพราะเราใช้เสี่ยวอู่แทงได้ นี่มีตัว เอส พี ด้วยนะฮะ ตัวพิเศษนะฮะ ก็ประมาณต้องเก็บเพชรไว้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเก็บเพชรไว้ดูนะว่า มันจะสะสมเพชรเท่าไหร่ในการเปิดนะ มีจูซิงง่ายๆเลยอ่ะ ก็ได้ผมเปิดได้อะไรวะอย่างกาก ปล่อยไปก่อนครับอย่าเพิ่งใช้ท่าไม่ตายนะ พวกนี้มันจัดการได้อยู่นะ ก็ไปปล่อยเว็บ ท่านอาจารย์ใหญ่นะ อ่านี่ อ้าวไม่ใช่นี่หว่า สอยนะครับลุยเสียบ นี่อาจารย์ใหญ่อยู่นี่นะโถ่ งานดีนะสนุกไปแบบนะ อาจารย์ใหญ่ยิงก็ต้องหลบนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม อาจารย์ใหญ่ยิงโอ้โหแม่งง่ายกว่าเดิมเลยเรามีเสียไอจูซิงนะแรงจัดเลย เนี่ยแจกกล่องสิบใบ ตุ้ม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 นะผ่านแล้วนะ ดูซิจะได้อะไร อ่า แจกเหมือนเดิม อันนี้ยัง tomorrow นะ โอ้โหแจก เอส เอส คือมันแจกเยอะจังวะ <laughs> เปิด store ไทยคงไม่แจกแบบนี้นะอันนี้ มันน่าจะเซิร์ฟเวอร์มันนะเนาะเปิดนานแล้ว โอ้โหยังไม่ได้เก็บของเลยคุณพี่ โอเค อะไรมันวะ อ่า อันนี้กดไม่ได้ต้องไปตรงนี้ เฮ้ยมันต้องแจกอะไรบ้างดิ เดี๋ยวผมไปไล่รับของก่อนนะ โอ้โหสาดเซเพียบเลย อันนี้ ซี วี พี อันนี้เคลมได้ครับ อันนี้บาย อันนี้กิจกรรม Limited Time โอ้โหมาถึงก็หกร้อยเพชรเลย เช็คอิน โอ้ เพียงเช็คอินก็ได้ของนะอ้าววันแรกเราไม่เห็นได้เลย เติม กิจกรรมอื้อเลย มีเคลมได้ครับพันห้า อันนี้เซิร์ฟนอกนะไม่ใช่เซิร์ฟไทยว่าเซิร์ฟไทยไม่รู้แจกแบบนี้หรือเปล่านะ ไม่น่าแจกแบบนี้หรอกเซิร์ฟไทย อันนี้ซื้อได้โอ้โหเอาดิครับรออะไรล่ะ เป็น item skill skin ต่างๆนะ อันนี้ก็เช็คอิน อันนี้อะไรวะ ห้าสิบเพชร ลองดูไหม อ๋อให้เลือกตัวซ้ำ โอ้โหยังเยอะมากเลยกิจกรรมมันเนี่ย เห็นแล้วกูอึ้งเลย <laughs> เยอะเกิน Battle Pass โอ้โห แจกเพชรเยอะมากเลย แสดงว่าต้องใช้เพชรเยอะแน่ในการเปิดนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ตัวนี้ที่มันแจกมา ได้ทุกคนเลยตัวนี้ โอ้โห ไทเกอร์ มู่ไปร่างอะไรวะเนี่ย เอส เอส เลยอะ โอ้โห มันแจกแบบนี้เลยเหรอวะ จะไม่โหดได้ไงอะ โอ้พวก เอส พี เพียบเลยอะดูดิ อือหือ ตอนเล่นตอนนั้นยังไม่มีเยอะขนาดนี้เลยครับ มีแต่ตัว S กับ เอส เอส เพียบเลย เดี๋ยวนะ ผมหาที่เปิดกระชาก่อนนะ สิบสี่ใบ อันนี้พรีเมียม อันนี้ธรรมดา จะได้เพิ่มไหมครับผม เออ ตอนแรกผมได้ตัวนี้แหละ อย่างกาก โห เกลือเลยครับผม <laughs> ใช้ทีมที่มันแจกมาสุดยอดแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย เจอกันนะฮะ เดี๋ยวผมทดสอบให้ว่าระบบเป็นยังไง น่าเล่นมากๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม